เอาเจ็ดโซ่ตกยักยักษ์เลยนะสักสูงส่ง ไม่ใช่ยักษ์ปอยักษ์ปลายักษ์ไฮโลยักษ์ตัวโตถือบองเท้าอาวุธเจ้าจอมยักษ์ มีมาเอเดชาสักดานสิวะ เป็นเจ้าจอมกระหม่อมมาและมียศศักดิ์ ใครต่อใครเก่งประเวทไอ้นาที่เด็ดยักษ์อาสูร ติดตกออกไตเนี่ยละอีสานไม่มีใครอ่านมาต่อกร ต่างลาบแคท ไม่ใครสู้มันมาแล้วนะอย่างคาดเด็ด กลัวกูตีตายเสร็จเสร็จลงโดยบองก้องยักษ์ ต่างใจยับอยู่เต็บเท้าไอ้เมืองนะอาสู้นะ ตัวตุกติดกลัวจอมาหลายผู้ที่มียศศักดิ์ แต่เสียได้เมียกูตายไปเสียนานนักอ้อนทำนายทายทัก ตายเพราะอยากไม้เพชรเฮ้ย อะไรของมึงอ่ะ <laughs> นั่นนะคนอีตายโหงก็ว่า ในระตายโหงปลือ แล้วก็อยากมึงไปต่อกรอนเกตไรนะโหนทำนายทายทักไอ้เมืองว่าตายเพราะอยากไม้เพชร อ้าว แต่อยากไม้เพชรแหละที่มันพิษตรงไหนมั้งกูถามมึงดิ แล้วก็มึงต่อมาหมาไปได้แต่ไม่ต่อไปอื่นใช่ไหม อ่านี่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 แล้วก็ว่าคนคว้างน่ะไม่คิด แต่ว่าคนที่เขาคิดจะคิดก็เขาคิดได้แต่ใจอยากไม่เพชรแล้วมันใจขึ้น แล้วมึงไปต่อกลอนกูทำไมคนเมือง กูบอกโหนทำนายทายทักมึงบอกว่ายักษ์ไม่เพชร แล้วไม่โทษกับมึงพอติดเรียกว่ามเหสีของพระองค์ได้เรียกว่าสวรรคต ในที่ได้ตายนี่เรียกว่าไม่ใช่ตายเพราะยักษ์ไม่เพชรอันนี้ มึงหมายความว่ายังไงอ๋อ มั่มพออย่าลืม นี่ตอนนี้มั่มพอนี่ว่าเป็นเจ้าเมืองเป็นเจ้าเมืองมียศมีรักทรัพย์สินเงินทองข้าวกล้องเป็ดดินจินดานี่กรักกรักมั่มพอคิดเลย อ่า มีทั้งหมดกับบ้านนั้นยังทั้งหมด ยังทั้งทรัพย์สินเงินทองข้าวกล้องนี่เรียกว่ายังทั้งหมด แล้วนี่ถ้าว่ามั่มแม่คุณมา ประชวนสมัยนี้เรียกว่ามาไม่บายในช่วงนี้แล้วก็แก่รอด แล้วไม่รอดหรือมั่มพอคิดเลย ยังตั้งเบียร์ยังตั้งข้าวยังตั้งของ ทีนี้เรียกว่า โรคไรโรค ใจโรคไอ้ไรถ้าว่าเรายังเบียร์นี่ไม่ตายก็ นั่นแหละที่ผมว่าโอนจำนายตายจากนี่เรียกว่าตายเพราะอยากไม่เผ็ด ถ้าก็เรารวยยังเป็ดยังนินก็ไม่ตายมั้งไหมนั่นก็ถูกต้องของมึงครับ ไอ้หมอก็ดูเขา ไม่รู้ใจก็เปล่าเขาถ้าไม่ได้กว้างเผื่อนเปล่าไอ้หมอ ก็เขาจะถือว่ารอตัวไปเสีย <laughs> ดูทำตาโกรธทำตาโกรธ ถ้าว่ากูพาตัวไม่รอดแล้วก็คุยมาใจแล้วมั้งกูบิดจะได้พวงมาได้รู้แล้วมันลงคู่แล้วกูปล่อยให้พ้นใช่เลย เอาแต่มันเก่งจังแล้วเลยมึงไอ้เมืองวังนี้ มึงก็เรียกว่ายอดเลวเลย ไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่าเอาแต่กูกัน กูรู้เหมือนกันว่า เออเนี่ยคนเมืองเอสโมกับผม เอ็งสองคนเนี่ยเรียกว่าเป็นชาวมนุษย์ ทีนี้กูเนี่ยเป็นชาวยักษ์ ทีนี้มึงสองคนมาอยู่ที่นี่มีความสุขมีความสบายบ้างหรือเปล่าเป็นไงบอกกูบ้าง เรียกว่า ผมเนี่ยเรียกว่ามาอยู่ นครของหม่อมพ่อเรียกว่าอิ่มมีปีมันทุกกายบายใจหม่อมพ่อครับ เรียกว่าเจ้ายักษ์กระบวนนะกับโบเราเนี่ยเรียกว่ามันก็ดีแล้วเกินมันดีเอาปลือปลือเหมือนกับพี่น้องมันเหมือนกับโบเราอยากจะกันว่านะ อย่างนั้นหรือครับ นั่นก็เรียกว่าตามใจเราต้องการอะไรเอาอะไรมันก็ช่วยเรือบริการดีโบอยากเรียกว่าเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเองนั่นก็รับนั่นก็ดี <laughs> แต่ก็รู้มันว่า ไม่รู้ว่าเมื่อวานหรือมารืนก่อนพวกมึงสองคนนี่ทะเลาะกันนะ หน่อยมั้งพอ เมื่อวานเวลาที่มึงทะเลาะกันเสียงดังมาถึงตำหนักของกูเลยทีเดียว ทะเลาะกันเรื่องอะไร หืม ไม่เลยครับไม่ใช่ว่าเรารอบกันที่แต่มั้งพอไอ้นั้นหยอกกันนุกๆผมไก่มอหยอกกันนี่ เองสองคนไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่กับเราหยอกนุกๆกันผมไก่มอ และทำไมมันพันเดครับ <laughs> นี่ถ้าว่าไม่ลาม่อมพอ เนี่ยตรงก้าวใจพิษว่าผมไก่มอมากัดใจเรงไม่กับพอดีว่าไม่จีทำไรกันดีกว่า ก็พอไม่จีทำไรครับนอนเปิดตู้ตัดไอ้จองดาวเทียมเปิดไปโต๊ะจองได้โจ้ม่อมพอแล้วผมเลยว่า เมืองเมืองนั้นที่มันนำเสนอที่มันออกให้เราเล่นผมว่าน่าไม่ใจเมืองไทยน่าไม่ใจเมืองยักษ์ มันเป็นยังไงที่มึงเห็นผมว่าเมืองนั้นมันแปลกมันพอแล้วประเทศไอ้ไรสักทีแบบ น้ำแข็งข้าวพ้นนี่ เป็นน้ำแข็งกับมันว่าต่ำพื้นดินไม่เห็นดินว่าน้ำแข็งเป็นผมว่าอิถ้าร้อนร้อนเป็นนี่จัด แต่เราไปอยู่ที่หน้าพาน้ำว่านไปกันแล้วจานเราสอดวันเทียงเทียงว่าหน้าได้เร่งออก เป็นเมืองมีแต่น้ำแข็งกับบ้าน กับผมคงใจหมอว่าเหยียกไอ้หมอว่าหมอเออหมอมาตามาเล่เมืองนี้ดิมาเล่เมืองนี้จะจัดแปลกเมืองน้ำแข็งเมืองน้ำแข็งมาเล่ตาหมอ เป็นเมืองน้ำแข็งกับว่าในผมเหยียกเมืองน้ำแข็งไอ้หมอมาถึง ผมก้าวมาถึงเลยในห้องผมด่าเอาผมต่อไปแล้วว่าผมโบ มันว่าเมืองนาโฮกับมันว่าผมโบ ผมว่ามึงเล่ทำมอนี่จัดแปลกเหลือเกินเมืองนี้ เต็มไปด้วยน้ำแข็งนะว่าก็เรียกเมืองน้ำแข็งมอนะ ไอ้หมอว่าจัดอยู่อีใต้ห้องแล้วไม่รู้จักที่ว่าประเทศอะไรว่าเขาเรียกอะไรเป็นน้ำแข็งนั้นมันว่าไม่ใช่น้ำแข็งผมว่าเมืองน้ำแข็งเถียงกันไปกับมัน เองสองคนเถียงกันเพราะไอ้เมืองน้ำแข็งกับมันผมว่าเมืองน้ำแข็งมันว่าไม่ใช่ ผมว่าปันนี้ว่าไอ้หมอถ้าปนั้นนั่นกันคนยี่สิบบาทได้ใจ ผมว่านี่เมืองน้ำแข็งไอ้หมอว่าไม่ใช่ แล้วอะไรสมอที่มึงรู้จักฮะรู้มั้งพ่อ แล้วเมืองน้ำแข็งมาอะไรล่ะมันมัน มันมันไม่ใช่มันทำไรไอ้เมืองนั้นไม่ใช่มันรู้จักเลย แล่จะเปล่าเปล่าเนี่ยจะเปล่าเปล่าป่ะ เราอยากคุมพิษตรงไหน แล้วมึงไม่รู้จักกันเลยที่ไปเรียกเมืองน้ำแข็งเมืองน้ำแข็งว่าก็เรียกไอ้เลยอะไรเรียกไอ้เลยก็น้ำแข็งก็พูดก็กลัวเมืองน้ำแข็งนะ แล้วมันอะไรไอ้สมอหิมะนี่ก็รับ หิมะงั้นในประเทศนั้นนี่เป็นเมืองหิมะแล้วก็หิมะตกนี่ ไอ้พี่นี่ว่าน้ำแข็ง แล้วไม่รู้กับกูไม่รู้จักอ่ะ ผมเที่ยงกันไปเที่ยงกันมาจะลงโทษเสียเบี้ยเปล่าๆยี่สิบให้โม ทำไมพิธีกรประกาศกูนะ มันว่านี่เรียกว่าในช่วงในช่วงฤดูนี้เรียกว่าทำให้ไม่เห็นพื้นหญ้าพื้นดินเพราะหิมะได้ตกตัวเพิ่นไปตัวภูมิประเทศต้องลงปรำไปปรำมาผมว่าน้ำแข็งพี่จะลงพิษมั้งพอจะลงต่อหิมะไอ้หม้อหรอกเลย จะลงหิมะมึงไอ้หม้อนะที่ข้าวข้าวมัน อืม อะไรที่มาหิมะกูหรอ อ๋อ แล้วไปเห็นมึงว่าหิมะเดี๋ยวเจ๊ แล้วใจเราที่มาครุดจำหน้าเป็นนั่นแล้ว มันก็หิมะก็หิมะเลยบอกว่าหิมะกูหรือ เอา แล้วไม่ว่าหิมะมึงพลือหรอ เมื่อเราเล่นกันว่ากูนี่เรียกว่าเมืองน้ำแข็งเมืองน้ำแข็งเมืองว่าหิมะ ในทีนี้พอพิธีกรประกาศมันโทกมึงอะมันโทกมึงอะเราก็อยากหิมะมันก็หิมะมึงอะเนี่ย อ๋อในเมือง แล้วที่มันอีตายโหงกับกูแต่ไอพี่นี่ แล้วหิมะกูพลือแต่มันหิมะตัวประเทศนะก็หิมะตัวประเทศก็จริงแต่หิมะมึงอะเนี่ย เมื่อมึงโทกมึงได้โทก นี่กูจำช่างโลกช่างด้านต่อไปแต่ว่าที่ที่เก้าเก้าหิมะมึงดังปีนะ อีตายโหงกันจริงในเมืองกูเล่นั่นเฮ้ยมึงอย่าทะเลาะกัน <laughs> ไม่ผมหยอก เรื่องแค่นี้ที่มึงทะเลาะกัน ไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยมั้งพอ คนเกณฑ์แต่มันได้รบแล้วมันได้รบกันทั้งวันนู่นแหละ แล้วทำไม นั่งเล่ไปนั่งเล่มามั้งพอคิดเล่ งูตัวหนึ่งก่อน งูกับงู ไอ้หมอมันโกรธผมผมว่าอีมามันมันโกรธมันออกไปใช่ก็ผมนั่งอะไรอยู่คนเดียวแล้วตัวเรื่องเรื่องดำดำผมว่าหามันเรียกไอ้หมอก็มาแล้ว เรียกมันทำไมผมว่ามาเออมาตามาตาได้มาเล่งูเลื่อมได้ ชาติงูเลื่อมนี่แหละมันไปอยู่พลุยใน ใน ใน ในยี่มาแต่กับกูไม่ต่อยแต่เดี๋ยว มาแล้วพอด้านมันถึง มึงสักที่ก่อนนะ สักที่ก่อนนะอ่ะ แล้วก็งูหันกันเออก็มึงก็อย่าพูดหันเลยผมว่ามาตามามาตามาตามาเลยแต่งูเลื่อมนี่จัดมาอยู่พลุยในป่าน้ำแข็งนี่มาตามามาเลยตามาเลยตา เป็นงูผมว่าโลกงูเลื่อมนี่กับมันเรืออยู่ในป่า ไปเลย ป่าน้ำแข็ง กูเล่นบนไอ้ที่ไอ้มามึงอะเลยกำมัดก็ได้เลยกำมัดก็ได้ ต่อจริงไงหน้าเปรียดๆปะนั้น หมาเปล่าๆแล้วมึงอีรอกด่ากูกูดอกอะกูไม่เล่นสิกูเล่นบนไอ้ที่ไอ้หมามึงอะ ไม่กูทราบวัดทราบ้านตัวหน้าปลาตัวหน้ากล้วยกูจะไม่เล่นว่าอีหมาไอ้โม่ไม่เล่น ไอ้มานั่นปัญญาน่ะ แล้วมันเป็นงูอะไรผมว่างูเลื่อมกับ ผมแลกันเนี่ยว่าว่าโมเออมาแล้วแต่ได้งูเลื่อมนี่มันอยู่ใน ใน นี่มานี่นี่พอมาจ้ะ แล้วทีนี้ไอ้โมมา เหมือนอีได้เจียงตูตัดมันพอกินเลย ทำไม ทำใจผมไก่มอแต่ว่าทำไรแล้วมันไม่ลงรูปลงรอยแล้วมัน แต่ว่ากันก็ไล่แล้วก็มันไล่กัดจะต่างเป็นผมกับมันใจทำได้ ผมว่างูเลื่อมไอ้มอว่าไม่ใจ ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใจเพราะนี่ตัวเรื่องเรื่องดำดำกูโรนี่นี่โลกงูเลื่อม มันว่าไม่ใช่นั่นมันพอที่ได้รอกมันพอได้ แล้วมันงูอะไร ที่มึงรู้จักไอ้สมอแล้วมันคนเปรตไม้ไหลเมือง แต่เด็กมันมาอยู่เมืองนุดอยู่เมืองไทยก็ทำไรก็ตัดยางหวาเหมือนกันเลยแล้วมันไม่ฮ้อนเห็นว่าทำวางปลายางโลกงูไรมันที่เตเรืออยู่ที่ชอบบัดหัวมันอยู่ที่ชอบหัวแม่ตีนมันนะ แล้วงูเลื้อมมาหน่อยที่คบคน อ๋อแล้วที่มันกินคนอะไรมั้ง ไอ้นู้นที่มันกินคนอะไรแต่นี้นี่ที่มันออกในตัวแท้นั้นแล้วงูเลื้อมมาอะไรมึงอ่ะ อ๋อ แล้วก็กูว่างูเลื้อมกับกูรู้จักงูเลื้อมกับกูบอกงูเลื้อมเลย มึงทะเลาะกันเพราะงูแล้วผมว่างูเลื่อมมันว่าไม่ใจแต่มันรู้จักก็รู้จักได้ซึ่งไอ้หมอแต่ว่าผม แรงเลยแหละก็ไม่ลงรู้ลงรอยกับผม ผมว่างูเลื่อมไอ้หมอว่าไม่ใจ แล้วมันงูอะไรไอ้สมอที่มึงรู้จักเหรอมันงูอะไรแล้วก็แบบงูป่านี่ อ๋องูกับป่าหันนะงูป่านี่ก็รับเนี่ยมันไม่รู้จักเปรียตัวเรื่องเรื่องดำดำหัวแบนแบนนั้นเลยงูป่าละไอ้เปรต หูป้าเอออ๋อไม่รู้แหละกูก็จะรู้กูเลื่อมหูเลื่อมหมามึงเลยอ๋อก็อย่าโบ้เลยกันอ๋อแต่หูปลาก็หูปลามึงเลยแหละแค่นี้ไม่แค่นี้แล้วพอที่มันร้อยขึ้นเป็นยังไงพอดีไอ้โบ้นักสำรวจอะไรมันอีสำรวจเลยทีนี้พอหูหูปลานั่นหูปลานั่นจะไม่โกรธกูแล้วแล้วกูว่าอะไรมึงล่ะเออก็หูกระปานะหูปลานะนักสำรวจมันอีสำรวจเลยมันเอาจอบมันพอมันเอาจอบไปตึงโกยที่มาไอ้หมอมึงอย่าทะเลาะมันนะมันพูดถูกก็รับไอ้เปลี่ยนที่จริงไงเนี่ยกูว่ามันก็เล่นนะกูว่าเลยมึงอะไปนั่งกลับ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 มันพอเลยเลยกันไอ้มวยต่อยเออกูจะดูความปลอดภัยกลับอันทีนี้โบนักตำรวจมันเอาจอบไปตึงโกยที่มากองย้อยที่หน้าหูปลาและทีนี้ทีนี้แต่ละหูปลานั้นมันได้จุดไข่ก็กองนึงมันอีพิสูจน์ว่าหูปลานี้นี่ระหว่างกองที่มากับกองควายนั้นหูปลาจะไปไหนนี่เลยมันพอที่มันได้รอบใหญ่กันแล้วมึงคิดว่าไปไหนเอาเพราะว่าหูนี้มันเย็นตายผมต้องพิงควายมึงว่าหูกระปะมันต้องน่าไปไปที่กองควายเพราะว่าหูปะนี่ต้องเรือไปที่กองควายไอ้หมอเที่ยงปากแข้งมันว่าไม่ไปแล้วมึงว่าไปไหนสมองแล้วงูปลานี่มันเป็นงูปลามันอยู่ในน้ำแข็งมันกินเลยแล้วมันไปไรแล้วก็รับมันอยู่ไรมันนี่ไปไรที่กองควายผมว่าไม่งูปลานี่นะต้องไปที่หิมะนู่นแหละแล้วทีนี้รอบกันผมว่างูปลานี่ต้องไปปิ้งควายไอ้หมอว่าต้องไปที่หิมะเที่ยงกันไปเที่ยงกันมาไม่ใช่เที่ยงเปล่าๆเราลงคนห้าสิบบาทกองผมไอ้หมอเอาเสียเปล่าๆแล้วห้าสิบแล้วมึงแพ้แพ้แล้วกับแล้วผลการพิสูจน์ตกลงมันเป็นยังไงผลการพิสูจน์บอกเป็นหน้าที่ยินดีสำหรับไอ้หมอแต่ว่าเป็นหน้าเสียใจสำหรับผมมึงเสียใจยังไงผมว่างูปลามันน่าอีเลื่อยก็กองควายแต่ผลสุดท้ายงูปลาไปเข้าในหีหมาไอ้หมออ่านานคนอีตายโหงก็นานมึงมาแรงแก่แก่กูดิอ๋อรอยแรงมาหรือแรงเป็นนั่นแรงไม่รวยนั่นแหละอ๋อแล้วกูแรงไม่รวยหรือแล้วแล้วไม่โตบอกอุปานกันไอ้หีหมามึงงูปลางูปลากันกันไอ้หีหมาแต่บอกมาว่าหีหมากูอะเนอะอ่าเนี่ยไอ้มอมโกรธอ่ะแล้วไม่หีหมามึงเปรียบมึงเล่นหีหมามาตั้งแต่เด็กมั้งมึงเกิดมาเอียดเอียดเกิดมาเด้งเด้งมาถึงจุดนี้ก็มึงว่าหีหมาในลาวน่ะไม่ตกมึงอ่ะเด้องูปานกันไอ้หีหมามึงอ่ะไอ้มอหีหมาไม่มอหีหมาไม่มออ๋ออ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเลยไอ้พี่นี่กูตีได้ควังจริงวันนี้ว้ยดูแลโกรธดูแลโกรธนั่นกับป้ากูก็เป็นนั่นโกรธจริงไงมอเฮ้ยมอเนี่ยบ้าอย่ากูเล่นเล่นมอ หมอหมอมาไหนมึงอย่ามาเล่นกับอย่ามาใช้ปากกูดิ อะไรอ่ะกับหมอฮะ นั่นพี่เกย เออพี่เมีย พี่เมียตายใหญ่ไหนมึงอ่ะ มึงทะเลาะกันทุกวันไม่กับเพิ่งรบกันเนี่ยมัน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 จองเวรจองกรรมกับผมมาตั้งแต่เมืองไทยตัวไอ้ไอ้เพียน ใช่แล้วแต่เมืองไทยมึงอย่าเล่นไป แต่มึงทำอะไรกับกูแล้วขัดกันเสียเปล่าๆอยู่ อ๋อมาโกรธกูโกรธกูดังเป็น อันมันพอรู้แล้วไม่ว่ารือ เออไอ้หมอก็ซื้อรถกัน ตกลงตกหยุด มันว่าผมทำรถมันตกหยุดแล้วมึงไปทำยังไง ไม่บายนอนเอ้ยเปรตมันรถจะตัดไม่ติดนะ ว่าไปทำหมอ ไปหาหมอหาอะไรจะมั่ง ผมแชร์มันไปหาหมอนี่ไปหาหมอนี่ แล้วทีนี้ ทีนี้มันว่าผมใจมันปล่อยตกลงรถมันตกหยุดแต่ผมเลย แล้วมันเป็นยังไง หมอกับหมากันเปรต เปรตตั้งบ่ใจเปรตตั้งตั้งหมอนั่นแหละ กูจะไปหาหมอแล้วโกรธ แล้วมันเป็นยังไงไอ้สมองพอดีกระกระหมอมันไม่สบายนี่รู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บคอได้ไปนั่น ก็ไปหาหมอ หมอว่าได้ทำงานอยู่มั่งไหมล่ะบางวัดนั้นนั่นนั้นทำทุกวันแหละ ทำนู่นทำนี้ไม่ใจได้ยึดก็หมอว่าถ้าไปนั่นบางผักพรซะมั่ง ทีนี้ ก็หมอบอกไปนั่นก็กูไม่ส่งได้สามเดือนนะ ไอ้ร้อยไม่เห็นหมอว่าผักพร ก็กูก็ใจว่าหมอว่ารถมันไม่ต้องพรแล้ว เห็นหมอว่าปักพรซะมั่ง หมาเปล่าเปล่าว่าสามเดือนหมอในใจบริษัทรถมายึดรถกูจ้ะแหม มาเปล่าเปล่าไอ้เปรตว่ะ ก็ว่าให้ปักพรให้ปักพรว่าอย่าทำงานนี่ไอ้หมอไอ้เปรตไม่ใช่ปักพรรถ ไอ้โยเจียพี่นี่เป็นรอยของเขามึงอย่าเล่นว่ามึงก็อย่าดีว่ากูหรือ อันมาแต่เมืองมนุษย์ก็รบกันเรื่องทำคู่เรื่องทำเมือง ทำอะไรนะทำเมืองน้ำก็รับแต่สมัยนี้ก็เรียกว่าคูน้ำเมืองดาดแต่ก็เรียกว่าแต่บ้านก็เรียกว่าเมือง โอ้พวกมึงสองคนทะเลาะกันครับเรียกว่าเบื่อนั้นมันเรื่องมันมีปนี้เลยก็รับ ทีนี้ว่ามาสมัยนี้นั้นเรียกว่าตี ที่ ที่ไม่ไม่นั่นเรียกว่าตีนุนเรียกว่าว่าที่เมืองน้ำแต่เรียกกันเรียกว่าก็ถมทำหมู่บ้านจัดสรรหมด แล้วทีนี้ ที่นี่พวกเกษตรกรไอ้คนที่เขาอีทำหน้านั้นเขาเอาน้ำไม่ได้เลยก็รับเพราะว่าเมืองนั้นก็ถมซะแล้ว แล้วทีนี้ ทีนี้ก็ว่าไรไม่ได้ก็ขุดขุดเมืองเมืองก็ต้องขุดเอินเลยเพราะเราต้องเห็นดูผู้ที่ทำหน้าผู้ที่ ทำเกษตร เราได้ใจน้ำกันระดมทุนกันว่าถ้าไปนั่นกันดินใครกัน คนนั้นช่วยกันขุดว่านั่นให้พี่น้องได้ใจน้ำ ทำเมืองน้ำก็ว่านั้นขุดน้ำทำเมือง ขุดไปขุดไปทีนี้ก็มันไปยึดลง เทตรงนั้นเลยมันเจ้าของมันยังเลยมันพอแต่ว่าเจ้าของมันอยู่กรุงเทพดู เจ้าของมันอยู่กรุงเทพกับมันนะเจ้าของอยู่กรุงเทพ แล้วมันเป็นดินของใครที่มึงรู้จักไอ้ม้อยนู่นเลย ดินไอ้ม้อย ที่นี่ไอ้ม้อยนั้นไปอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วที่นี่นั้นเราอีตำพลือละนี่นะมันว่าสงกรานต์เป็นนี่แหละไอ้ม้อยมันลงมาว่าอีขอดินไอ้ม้อยเนี่ยทำเมือง ทีนี้ผมก็ไปเมืองกันคิดเลยเลยว่าถ้าไอ้ม้อยมาขอแล้วขอดินมัน แล้วทีนี้ ก็ที่นี่ ไอ้ม้อยอันก็มันหายเรียบร้อยเลยก็ทำเมืองก็เขียนป้ายกันเขียนป้ายก็ติดตัวท้าแล้วว่า เมืองไอ้ม้อยเมืองไอ้ม้อย นั่นเรื่องมันนั้น เมืองไอ้มอยกับบ้านนั้นเขียนว่าเมืองไอ้มอยเลยเมืองนั้นเพราะว่าไอ้มอยให้ดิน เมืองไอ้มอยกับมาในเมืองไอ้มอย ที่นี่ไอ้เมืองนั้นมันมันมันว่าเป็นนั่นแหละก็ถูกต้องแต่ผมคิดในใจว่าเมืองไอ้มอยนั้น มันไม่สมควรเขียนเป็นนั่น ไม่สมควรเขียนว่าเมืองไอ้มอย นั่นเลยก็รับ นี่เลย เมืองไอ้มอย แล้วมึงจะเขียนว่ายังไง คือเจ้าดินเดิมนั้นไม่ใช่ของไอ้ม้อยที่ล่ะ แต่เราไปเขียนชื่อมันพลือแหละนั่นมันดินนั้นมันของแม่มันดู แล้วเราต้องให้เกียรติแม่หรือไม่ใช่ให้เกียรติไอ้ม้อยเพราะสมบัติเดิมมันมันเป็นของคนเก๋ถึงเขาตายใช่แล้วก็กระกระหม่อมว่าอย่าเขียนเลยว่า เมืองไอ้ม้อยอ่ะแม่มันดอกแต่เขียนว่าเมืองแม่ไอ้ม้อยนั่นแหละก็รับ เต็มเต็มหมดนะ แม่ไอ้ม้อยนี่แหละ ชาติ แล้ว มารบกันเรื่องปักปลายทีหนึ่งแล้ว มาทะเลาะกันเพราะเรื่องป้ายกัน ทะเลาะกันยังไงก็ตอนเรียกว่า มัน มันมันเป็นเดป้ายไปไปปักอยู่ หลังเมืองดู ทีนี้ไปปักไอ้หลังเมืองแล้วเคยมันเห็นนะ มาป้ายไปปักอยู่หลังเมืองก็ไม่เคยเห็นนะผมว่าป้ายเอามาตรงนี้มาปักหน้าเมืองดิมาหน้าเมืองดิ ไม่ใช่เอาไปยบอยู่หลังเมืองไปเอามาหน้าเมืองนี่มาที่หน้าเมืองนี่ นั่นรบมันเรื่องนั้นในเรื่องปักป้ายกันทีนี้ เพราะหลังเมืองก็เห็นนะให้เอามาหน้า แล้วแหละ เชี่ย เมืองไอ้มอย ที่หนึ่งแล้ว คนที่สองเมืองไม่ไอ้มอย คนที่สามเรื่องป้ายเราปักฐานหลังเมืองก็ไม่ได้มาหน้าเมืองมาหน้าเมืองอันเบื่อเมืองหน้ามา เห็นกูไม่โกรธเลยมั้ง ฮะบอกกูไม่ได้โกรธมึงดิ นี่มึงด่ากูด่าแม่กูก็บอกกูไม่โกรธมึงเนี่ย เอ้กูใจกันนัดไหนกับมึง ถ้ากูเล่นกับหูปลาข้างในฮีหมามึงนี่กูโกรธโอเคเลย อ่านี่ไงหลวงปู่ใจ บอกกูไม่ได้โกรธมึง มึงอย่าเล่นวะไอ้มึง <laughs> นั่งด่านู่ว่ากูจะได้มอที่บ่จริง นั่งตรงนี้เนี่ยกับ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  อย่าบายอนั่นมอน แม่งกลัวอีตกทีบมาไอ้เปลี่ยน แต่กูน้องเคยมึงนี่มา มา ใครน้องเคยใครผมเนี่ยน้องเคยมอได้กับน้องชายมอทิ้งเลว มึงกับ